สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับยายมงอีกแล้วเด้อค่ะ มาพ้อยายมงก็เฮ็ดแนวกินคือเก่าหั่นล่ะค่ะ มื้อนี้เมนูของยายมงก็คือ แกงผักหวานค่ะ ใส่เห็ดขอนขาว ใส่ไข่มดแดงค่ะ มื้อนี้สิเป็นไข่มดแดงน้อยๆ ค่ะ บ่แม่นไข่มดแดงไข่ใหญ่ค่ะ เป็นไข่น้อยๆ เขาเอิ้นไข่ผากนะคะ ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักขานำค่ะ ผักขาแล้วแต่ผู้สิมักใส่ค่ะ บ่มักก็บ่ใส่ นี่ค่ะ เมนูง่ายๆ ของยายมง ตะไคร้ค่ะ ไคร้ใส่แกง ยายมงสิบ่ตำ สิเฮ็ดเป็นท่อนค่ะ อันนี้ก็คือ เครื่องแกงก็คือบักพริก หอมแดงค่ะ ตำรวมกัน เครื่องปรุงก็น้ำปลาร้า ผงชูรสเนี่ยค่ะ ยายมงก็ค้างหม้อไว้แล้วค่ะ หม้อกำลังเริ่มเดือดแล้วค่ะ สิปรุงเครื่องเลยค่ะ เอาเครื่องใส่ เริ่มลงมือเฮ็ดเลยค่ะ พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกหอมแดง ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้าปลาแดกของบ้านเฮาล่ะค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรส ตะไคร้ค่ะ เพื่อความหอมค่ะ เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยเห็ดขอนขาวค่ะ ตัดตีนล้างเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ลงไปเลยค่ะ เห็ดขอนขาวอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง ซื้อมาจากตลาดค่ะ อันนี้เป็นผักหวานเด็ดยอดอ่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาแต่ทุ่งนา นี่ค่ะ เด็ดแต่ยอดอ่อนๆ นี่เป็นไข่มดแดงแบบไข่น้อยๆ ค่ะ เขาเอิ้นบ้านเฮา ย่านยายมงเอิ้นว่าไข่ผากค่ะ บ่แม่นไข่หน่วยใหญ่ ไข่หน่วยน้อยๆ ไข่มดแดง แกงให้เห็ดใกล้สิสุกค่อยเอาผักหวานลงค่ะ ชิมรสชาติจักหน่อยค่ะพี่น้อง เติมน้ำปลาร้าอีกนิดค่ะ ตักฟองออก เดี๋ยวนี้ผักหวานกำลังออก ไข่มดแดงก็กำลังหลายค่ะพี่น้อง อาหารตามฤดูกาล พื้นบ้านพื้นบ้านเฮานี่ค่ะ แกงผักหวานใส่เห็ด ใส่ไข่มดแดงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง รอให้เห็ดสุกจักหน่อย ก็สิผักหวานลงค่ะ ผักหวานลงไปเลยค่ะ แกงผักหวานให้สุกจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ซดน้ำมันฮ้อนยามมื้อเช้าค่ะ แกงผักหวานให้สุกจักหน่อยค่ะพี่น้อง ผักหวานปลูกไว้อยู่นาค่ะ มีสองสามต้นค่ะ พอได้กินค่ะ ใกล้สิสุกแล้ว ตามด้วยไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดงอาจสิมีแม่ตัวมดแดงนำจักหน่อย ใส่ลูกโดดค่ะ ตามด้วยผักอีตู่ มื้อนี้ยายมงมีผักขา ยายมงขอใส่ผักขานำค่ะ มันกลิ่นหอมค่ะ ผู้บ่มักบ่ใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เฮ็ดกินแบบบ้านๆ อยู่กับธรรมชาตินี่ค่ะ เทใส่หม้อลงไปเลยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงเห็ดขอนขาวใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเด้อจ้าพี่น้อง มาซดน้ำ ซดแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงยายมงเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ยายมงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ